ปิดฉากลงไปอย่างน่าประทับใจนะคะสำหรับคอนเสิร์ต Westlife นะคะ The Wild Dream Tour in Bangkok ค่ะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการคัมแบ็กนะคะกลับมาอวดโชว์ฝีไม้ลายมือในไทยเราในรอบกว่า 3 ปี นับตั้งแต่กลางปี 2019 ที่ผ่านมาของสี่หนุ่ม Westlife นะคะ วงป๊อปแบนด์จากไอร์แลนด์ค่ะ ที่โด่งดังมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุค 90 เจ้าของสถิติเพลงฮิตติดชาร์ตแบบนับไม่ถ้วนนะคะ งานนี้ค่ะจัดขึ้นเมื่อค่ำวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ Impact Arena เมืองทองธานี ท่ามกลางสาวกคอเพลงสากลทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติ ตบเท้าร่วมดื่มด่ำความไพเราะนะคะไปกับทุกบทเพลงฮิตค่ะ ที่ทางฝั่งของ Shane Filan นะคะ Mark Feehily ค่ะ นิกกี้นะคะ Kian Egan ขนมาฝากกันแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเพลง My Love ค่ะ If I Let You Go Swear It Again Uptown Girl นะคะ Fool Again นอกจากนี้นะคะยังมีเมดเล่พิเศษเป็นเพลงฮิตจากวงแอบบ้านะคะที่ต้องบอกว่า Westlife เนี่ยทุ่มโปรดักชันให้ออกมาอลังการสุดล้ำ ไม่แพ้รุ่นพี่ผู้เป็นต้นฉบับที่สำคัญทั้ง 4 คนในวัยที่เลยเลข 4 ก็ยังฟิตเกินร้อยนะคะ เสียงดีไม่มีตก ยิงมุกไม่มีแป๊กนะคะโปรดักชันแสงสีเสียงจัดเต็ม โดยไทยเราเป็นที่หมายสุดท้ายในการเดินสายเอเชียทัวร์และสี่หนุ่มยืนยันจะกลับมาสบตากับแฟนเพลงในไทยอีกแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ